ได้เลย
ครับท่านผู้ชมครับ เรามาอยู่ที่ขอโคเพิ่นลานนะครับชนแปลงว่าเพิ่นในวันที่สิบสามคือหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ชื่อว่าโนตสิงโตหรือว่าปิกนิกครับคู่นี้คว้าชนะรับถ้วยรางวัลเทือสามารถและรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิจากคุณอาทรวรพงษ์พัฒน์นะครับหรือว่าโกตุงเมืองตรังนะครับนักธุรกิจจากจังหวัดตรังนะครับก็ขอขอบคุณโกตุงมากดีแล้วครับที่มอบรถจักรยานยนต์มาให้หนึ่งคันนะครับ เป็นการชนระหว่างโนตสิงโตเรือปิกนิกก้องนายเล็กทนำจนโกตุงทงซิตี้กับข้าวอามกำไมทองก้องจีกอบขายโกทิ้งบ่อแหลภูเก็ตช่องบันสิบแปดนะครับชนกันหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับท่านผู้ชมครับ ครับกาถาวานโนตสิงโตทองเรือปิกนิกนี่ครับก็ชนมาแล้วทั้งหมด ครับเจ็ดครั้งครับนะเจ็ดครั้งอยู่ที่โคน
ครั้ง
สองสองครั้งนะ
ครั้งครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับและซึ่งอยู่ที่เรานี่ก็ห้าครั้งครับ ก็เคยแพ้ครั้งอยู่ไหม ตอนตอนนั้นเราซื้อว่าแพ้กว่านะมันแต่ก็มันแพ้
เจอเจอว่าแพ้
ซื้อซื้อว่าแพ้มานะก็เราซื้อว่าแพ้มากับนายเด่นครับแล้วขึ้นมาชนะห้าครั้งเลยครับวันนี้ว่าตี แต่ก็ว่าตีเจ็ดเองนะ แต่ว่าตีเจ็ดของมันนะครับท่านผู้ชมครับ แหล่ไม่ตักไม่เล่งได้เลยนี่ไม่ยิ้มได้เลยนี่ปิกนิกมาอยู่นะเด่นเลยตาใต้ <laughs> ครับสักเดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมข้าวกำไรทองนะครับข้าวกำไรทองนี่ก็เป็นวัวของเจคอบ ขายโกติ้งบอแหลภูเก็ตช่องพันสิบแปดนะครับทุกครั้งที่พูดถึงขายโกติ้งบอแหลของเจคอบต้องมีคำนี้อยู่ด้วยกับนาเด่นขายโกติ้งบอแหลแล้วก็มีว่าภูเก็ตสองพันสิบแปดเพราะว่าขายทิ้งบอแหลที่ภูเก็ตมันมีมากกว่าหนึ่งขาย ซึ่งทีนี้จะทิ้งบอแหลของเจคอบนี้จะต้องมี ภูเก็ตและกับช่องพันสิบแปดอยู่ด้วยนะครับเผื่อความเข้าใจกันตรงนี้นะครับ ครับก็สรุปว่าโนตทิ้งโตทองจนว่าติเจ็ดอายุว่ากี่ปีได้
วันนี้ประมาณเราเจ็ดปีว่าไม่ได้ละ
เจ็ดปีว่าว่านะครับท่านผู้ชมครับ เจ็ดปีว่าว่าครับก็ข้าวก็ไม่ทองกันที่สามมานสิบเอ็ดปีกว่า ครับก็กระดูกจนได้ครับมันก็คงจะไกลเคียงกันเลยครับเพราะว่าไอ้นี่จนมาเจ็ดแปดวัวไอ้นู้นก็จนมาแปดเก้าวัว
มัน
ครับก็ ถูกที่ก็ขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ไม่มีภารกิจอะไร อย่าลืมปาแมสมากันเตือนกันทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมขอกล้องครูเอกยังมีครูชนตั้งเดี๋ยวออกจากนี้เราไปเยี่ยมครูชนกันละ ขอบคุณมากๆทีเดียวครับขอบคุณมากนะครับ
เอาครับ
ครับก็ถือว่าเป็น สุภาพสตรีท่านหนึ่งที่มีวัวชนอยู่ไล่ๆตัวละเวลานี้นะครับก็ต้องขอบคุณมาก ก็ยังที่เราว่าผู้ชายก็เลี้ยงได้วัวชนผู้หญิงก็เลี้ยงได้นะครับ
ดีโควิด
ก็ไล่ๆท่านก็
กินข้าวจีนเยี่ยม
มี มีวัวชนแล้วก็วัวชนของเจคอบเป็นวัวชนประเภทเปิดล้านหลายตัวปาปนั้นกับจนล้านก้องจริงนะครับเสียดายว่าเขาถอนไปสักตัวนะ
ตัวห
คู่คู่เก้าแสนนะครับคู่เก้าแสนในทางทางเขาทางนู้นทอดนะไม่ใช่ทางนี้ทอดจริงในเรามานี้ก็เกก็คู่เก้าแสนตัวหนึ่งแล้วคู่ล้านล้านเจ็ดนะ
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดครับเมื่อก่อนมันแค่ล้านล้านเจ็ด
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งพอดีเดิมพัน
ล้านหนึ่งครับ เมื่อก่อนเป็นแค่ล้านหนึ่ง
เอฟ ซี ล้น
อ่าครับการที่ว่าแฟนครับหมากากามาข้อกันซึ่งการเลยเพิ่มทางเสียเคกาโอเคไม่ปฏิเสธ ครับไม่ปฏิเสธก็กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้คือหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ชนในวันที่สิบสามนะครับ ชนะมาแล้วทั้งหมดที่ในนนเขียนไว้ในประวัตินั้นประมาณกี่หัวนะสิบ แปดหัวเก้าหัว
เอ่อเจ็ดชนแปดครั้งอะค่ะ
ชนแปดชนแปดครั้ง
ค่ะ ชนะเจ็ดแพ้หนึ่งค่ะ
ชนะเจ็ดแพ้หนึ่ง ครับชนมาแปด ชนะเจ็ดแพ้หนึ่ง
ค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นครั้ง
ครั้งนี้ครั้งที่เก้า
ครั้งที่เก้าไอ้นนก็รู้สึกจะเป็นครั้งที่ที่เจ็ดที่แปดครั้งที่แปด
ครั้งที่แปด แปด
ครับครั้งที่แปดก็ชนมาแล้วเจ็ดครั้งนะครับอ่า เขาเรียกว่าพอมันต้องซีกันอายุว่าที่นี่สิบเอ็ดปีนะ
สิบหนึ่งปีแปดเดือนค่ะ
ครับสิบ ครับสิบเอ็ดปีแปดเดือนนะครับที่ว่าเป็นวัวที่อยู่ในวัยชนครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับวันที่สิบสาม วันที่มาเป็นกำลังใจก็อย่าลืมพกแมสมาด้วยนะครับร่วมแมสมาด้วยผมก็ติดเปล่าอยู่แบบนี้ครับ <laughs> การจะต้องผ้ามาเพราะว่าไม่นั่นแหละ
ถ้าเรา
ข้าวจะน้ำไม่ได้
ถ้าเราไม่ไม่ได้ใช้ไอ้ไอ้ไหลน้ำกินมาแต่บ้านนะ
ครับ
อ่า
คือต้องการใช่ว่าวันนั้นจะมีเจ้าหน้าที่สคบแล้วแล้วอำเภออสมถ้าทุกอำเภอได้ก็จะมายืนอยู่ที่ประตูด้วยก็จะคัดกรองคนและคนที่จะได้เข้าคือคนที่ร่วมแมสซึ่งที่นี่จะนำบริการให้จำนวนหนึ่งแก่โลสองโลแม้แต่ว่าผมไม่มีเอาของจะน้ำได้แต่พอมันมัดแล้วฉันก็ต้องไปซื้อเซเว่นอันหนึ่งเจ็ดแปดสิบบาทนะครับบอกแต่ก่อนอ่า
ถ้าจะซื้อของค่ายก็มีขายนะคะ
เออนั่นแหละ กับข้องไก่ก็มีบริการได้ก็จำนวนหนึ่งเนาะเองแต่ท่านมากันไล่ไล่รอยคนก็ไม่สามารถจะบริการเพียงพอเพราะฉะนั้นท่านพามาจากบ้านอย่าลืมนะครับส่วนมาวัดความดันวัดความร้อนได้นี่ทีนี้ก็บริการอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับต้องขอขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ไปก็ปันก็ปัน
<laughs>